แอชลีย์โคบวกแปดหุ้ยแปดหมื่น โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Online วันนี้ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรักแห่งความ love นะคุณดูนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองแพ็คอันนี้นะครับคุณดูนะเป็นแพ็คอันนี้เลยนะครับ เราจะลองนี่เต็มแล้วครับเต็มสูบเขาเรียกว่าเต็มสูบใส่เต็มสูบเต็มกำลังนะครับโดยการได้ปล้นเงินเมียมานะครับคุณดูนะ ก็วันแห่งความรักก็ต้องมากับคนที่เราเกลียดเอ้ยคนที่เรารักนะครับคุณดูนะไอคอนเนี่ยเราไม่เปิดเราจะมาวัดกันที่บวกแปดเลยนะครับว่าได้ตัวอะไรบ้างไปเราวัดกันที่ เอ็ม ซี ก่อนเลยนะครับมาใครก่อนมาฉุบ
อืม
อืมไม่มีดอกแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสามสามโอ้โหมันได้เปิดก่อนว่ะอะไปเปิดก่อนได้ปูดได้ปูดชัวร์งานนี้ได้ปูดชัวร์อะดิ
ไอ
เฮ้ยไม่มีแสงไม่มีแสงไม่มีแสงโอ้โหไฟมาเฮีย วี ที อาร์ สเปน แอล ดับเบิลยู เปโดเหรอ เปโดไหมใช่เปโดไหม โอ้โหหมื่น เอ็ม โอ้ยหมื่น เอ็ม ไฟลุกว่ะคนดูก็ ถือว่าคนดูคิดว่าไงหมื่น เอ็ม ไฟลุกอืมไปดูผมดีกว่าผมเนี่ยนักมือทองของจริง
อ่ะเอาไป
คือผมเปิดการ์ดอะไรมาก็แบบว่าคุ้มอะครับมือทองของจริง แอล เอช เฮ้ย The Boy ไอ แอล ดับเบิลยู ไอ้นั่นแน่เลยอะ เบเม่ สองหมื่น มาใครแพ้โดนตบเอาไม่ใช่
อุ้ย
เอาเอาใบนี้ใบนี้ผมเสียสละให้แฟนผมเปิดละเออเออ
อันนี้ต้อง ไอ้อะ
เบเม่สองหมื่นครับนั้นนั้น ไฟลุกไหมจังหวะนี้น่าจะไม่ลุกแล้วนะครับ เฮ้ยลุกอีกลุกอีกวี
อืม
ที อาร์สเปนตัวเดิมตัวเดิม
ใช่เหรอ
ไม่ได้ตัวเดิมจ้า กระโหลกจ้าตัวเดิมจ้าครับอ่ะผมขอเปิดบ้างใบแรก Let's go
อ่ะ
มา ไปมีไฟไหมโอ้โห เอียดำมาเลยกองตะลุเกอ่ะเปิดไปมึงไม่ต้องหัวเราะกูครับมึงดูมึงก่อน
อ่ะ
น้องๆมึงดูมึงก่อน โอ้โห คุ้มไหมครับกาลีนะ ไป ไปลุกไปลุกมาแต่ไกลลุกมาแต่ไกล
อืมลุกไม่ไรจ้า
ลุกไปกระทืบมึงอ่ะเอี้ยคุณดู อ่ะอ่ะมามามาเดี๋ยวผมผมขอเปิดก่อนมาเลยให้แฟนเปิดสองใบรวดเลยไปให้ก็ดูคำนวณเอาครับว่าใครคุ้มกว่ากันเฮ้ยไฟมาไหมเฮ้ยอุ้ยไฟมา
มาอยู่
อังกฤษ แอล ดับเบิลยู เฮียกันโหลไอซิตี้โคเหรอ ไอซิตี้โคบวกแปดอุ้ยแปดหมื่น
จ้า
เฮ้ยอย่ารีบนะอย่ารีบนะน้องอย่ารีบนะน้องกดทีละชิ้นนะน้องอย่ารีบนะพี่แปดหมื่นนะน้องจะเอาอะไรมาสู้พี่ครับน้องแปดหมื่นนะครับน้องน้องไม่พูดเยอะครับโอ้โหอะไรเนี่ย ยี่ อะไรอ่ะ
อันนี้นะเขินนี้นะ
อ่าดิ ยี่อะไรอ่ะยี่ อะไรอ่ะยี่อะไรอ่ะโอ้โหเจ๋งชิบหายเลย ก็เดี๋ยวมาคำนวณนะครับคร่าวๆก็น่าจะได้มานี่แสนหนึ่งประมาณแสนสองนะครับแสนสอง ก็ให้คุณคิดเอาเองนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มก็ใช้ได้นะครับสำหรับแพ็ควาเลนไทน์แต่ว่ามันได้พวกคูปองคูปองมานะครับก็ค่อนข้างที่จะแจ๋วเลยนะครับคนดูนะสำหรับคลิปนี้ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับฟีฟ่าก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย